อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำว่าวปักเป้าก้านธูปกันนะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหไม่ได้เห็นแล้วนะครับว่าวเราอยู่นู่นนะครับโอ้ดูดูขึ้นอย่างสูงเลยอืม เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอ นะครับผมโอเคก็ อี พี นี้ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นละว่าผมจับอะไรนั่นก็คือก้านธูปนะครับผม อี พี นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำว่าวปักเป้าก้านธูปกันนะครับผมนี่เนาะก็จะเป็นก้านธูปนะอันนี้ก็ยังไม่ได้จุดเลยนะครับผมเนาะไปขโมยมาจากหิ้งเจ้าตี้นะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็ไปซื้อมานี่ก็ใช้การลงทุนแค่บาทเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาก้านธูปเนี่ยไปทำว่าวกันนะครับผมงั้นเราไปเริ่มทำการทำว่าวกันเลยดีกว่าก่อนอื่นก่อนจะไปทำก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องภูมิแมงงกสตูดิโอด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ ไปงั้นเราไปเริ่มทำ ว่าวปักเป้าก้านธูปกันเลยดีกว่านะครับผมไป อ่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ยังสถานที่ที่เราทำว่าวนะครับผมก็มุมเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนี่เนาะโอเคนี่ก็พระเอกของเรานะครับผมเป็นก้านธูปเนาะ นี่หลายคนอยากจะทำตามก็สามารถไปซื้อได้ตามร้านขายของชำทั่วไปเนาะก็บาทหนึ่งนะครับผมก็ได้ประมาณห้าก้านนะครับผมเนาะอืมโอเคงั้นเราไปเริ่มทำว่าวกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะไป ฮู้เฮ้ยลืมบอกไป อี พี นี้ผมไม่ได้สอนนะถ้าเกิดว่าอยากให้สอนก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์ผมแค่จะมาทำเล่นๆเฉยๆนะครับผมไปไปดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> โอ้เกิดปัญหาท่านผู้ชมตอนที่ผมกำลังขึ้นลำโคงงอนะก็งอมันดูแหละ ก็มันหักครับ <laughs> และก้านธูปของเราก็มีเพียงเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนก้านธูปเป็น ก้านไม้ไผ่เนาะก็คือจะเอาไม้ไผ่มาแทนก้านธูปนี้เนาะก็เอาง่ายๆเนาะก็คือว่าก้านธูปนี่มันก็เป็นก้านไม้ไผ่นั่นแหละมันมันทำมาจากไม้ไผ่นะครับผมก้านธูปเนี่ยเนาะให้ดูใกล้ๆนี่นี่มันก็คือก้านไม้ไผ่นั่นแหละ <laughs> แต่นี้เขาเหลามาใช้สำหรับจุดธูปนะไม่ได้ใช้สำหรับว่าวนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเหลาก็ก้านไม้ไผ่มาใส่แทนนี้กันนะครับผมจะเอาก้านธูปอันนี้เป็นโครงกลางแล้วกันเนาะน่าจะง่ายกว่าเนาะครับเนาะไป นี่นะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้เหลาโครงไม้ไผ่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่ามันน่าจะไม่หัก <laughs> ไปไปมามาหักเออแล้วทีนี้เจริญละกูก็เอาไม้ไผ่แทนละกันนะครับผมมา เรามาเริ่มทำต่อกันเลยดีกว่านะครับผมทำต่ออะไรทำว่าวสิเออเนาะไป โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับว่าวปักเป้าของเรานะครับผมก้านธูปก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการปล่อยให้ดูกันเลยดีกว่าแล้วก็เราจะได้ทดลองด้วยว่าว่าวก้านธูปเนี่ยมันผ่านหรือเปล่านะเห็นเขาบอกว่าขึ้นดีขึ้นดีแต่ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นดีจริงหรือเปล่าเนาะไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไป โอ้โหท่านผู้ชมตอนนี้โอ้โหไม่ได้เห็นแล้วนะครับว่าวเราอยู่นู่นนะครับ ได้เห็นไหมได้เห็นไหมนี่ครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ลมมันไม่มาวะ ไม่ได้ถ่ายตอนปล่อยนะครับพอดีว่าอ่าผมถ่ายคนเดียวเนาะมันลำบากผมก็เลยอ่าปล่อยก่อนนะครับผมแต่มันขึ้นง่ายมาก จากใจคนเล่นเนาะนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งลมมันไม่มีว่ะ เมื่อกี้นี่ขึ้นไปข้างบนเลยนะ เออลมหมด มันจะซึกซักแบบนี้หน่อยแล้วครับผมตอนนี้ท่านผู้ชมขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้ดูดูขึ้นอย่างสูงเลยอืม อืมแต่ไม่รู้มันจะต้านลมบนได้หรือเปล่านะ แต่ก้านมันใหญ่มันน่าจะต้านได้ นี่นี่โอ้โห ยังสนุกเลย นี่ครับอืม เดี๋ยวปล่อยขึ้นสูงอีกเอาลมหายลมหายเอามาแล้วไปแล้วลมมาแล้ว โอ้เดี๋ยวปล่อยให้น้องก้าวเล่นนะ น้องก้าวเล่นไหม เดี๋ยวให้น้องก้าวพักอ่ะน้องก้าวเล่นค่อยๆชักนี่นะครับผมได้เห็นเปล่ามันสีขาวเนาะมันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะเอออยู่กับตี้กะปล่อยเชือกด้วยกะ ปล่อยเชือกด้วย เดี๋ยวลมมันจะหมดนะลมล่างบ่ค่อยมีละ มันลมไปวิ่งบนละ เอาเลยเข้าใจเลยเอาเลยเร็ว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  เร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เออ เนี่ยเอาอีกดิ โอ้ลมไม่มีแล้วท่านผู้ชมปันเชือกปันเชือกอ้าวว่าวค้าง ว่าวค้างเลยเอาปันเชือกไว้ปันดีๆกะ ต้องพันเชือกไว้กะ ก็ อี พี นี้น่าจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยเพราะว่าว่าวเราก็ไปค้างบนต้นไม้ละ <laughs> ดูครับ นี่นะครับ ไปค้างบนต้นไม้ก็ถือว่าเล่นลมได้ดีมากเลยนะครับผมในระดับหนึ่งเนาะก็มันตัวเล็กมันต้านลมบนไม่ค่อยไหว แรงลมบนมันแรงมากดู อืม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 จะหลุดหรือเปล่า นี่นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับภูมิแมงโงกสตูดิโอเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะโอเคงั้น อี พี นี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้นะให้ถึงหนึ่งร้อยล้านแล้วผมจะได้มาสอนทำว่าวก้านธูปกันนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมวันนี้อู้